วัสดีค่ะทุกคนอุ้ยแสงไม่มี วันนี้เรามาเปิดคลิปกันในรถเลยจ้า เพราะว่าวันนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี แล้วก็คือดู TikTok ใช่ปะแล้วมันเจอร้านหนึ่งที่แบบว่าอยู่ตรงราชพฤกษ์เว้ย คือมันเป็นร้านแบบกับข้าว 25 บาท คือเห็นรีวิวใน TikTok แล้วทีนี้เพื่อนมา แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะไปดีกว่า เพราะว่าแบบเราไปรีวิวด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วเราก็หิวข้าวด้วย แล้วตอนนี้ก็ไม่มีตังค์ด้วยค่ะ เพราะเอาตังค์เนี่ยไปเติมน้ำมันหมดแล้วนะคะ ก็จะแบบตอนแรกก็กะจะสั่งข้าวมา แต่ก็เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าสั่งข้าวมาก็ตกแบบเป็นร้อยอ่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเราแบบได้ไปได้ไปอย่างเงี้ยก็กินไม่เท่าไหร่ก็จริงๆมันก็ราคาเท่ากันแหละเอาจริง คือแบบนักรีวิวอย่างเราเงี้ยไง มันทนพิษแบบนี้ไม่ไหวก็คือต้องไปเหยียบเลยนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยคือเห็นใน TikTok อะทุกคนเห็นในขออนุญาตนะคะ คุณ account คุณเฟิร์น2245เนี่ยแก เนี่ย คือแบบว่าสปาเกตตี้25น้ำ10น้ำส้มสี่ตัก15 บาทใช่ปะเกี๊ยว แล้วก็แบบคือแบบคนแบบรีวิวเยอะมากแม่แบบประมาณว่าแบบ ต้องไปตามนะร้านโอเคขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆก็เหมือนเพื่อนบอกว่าจะมีดราม่าใช่ปะแต่เราก็ไม่รู้หรอกแต่เราก็จะไป <laughs> ก็คือเราจะไปนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าพิกัดเดี๋ยวหาก่อนพิกัดอยู่ที่ villabarali นะคะ ก็คือตรง ราชพฤกษ์ค่ะ เราก็ search ไปเลยจ้าราชพฤกษ์อย่างนี้เลยจ้าก็คือเขาแบบปักหมุดให้นะคะ เรียบร้อย เฮ้ยทุกคนคือแบบเฮ้ยมันน่ากินนะแม่ แกเอาอะไรมาไม่น่ากินวะผัดหมี่สปาเกตตี้
เย้
มึงไปขายห้องใครเมื่อกี้
กูไขห้องถูกอยู่แต่แค่ผิดด้านเอง ห้องอยู่ทางนี้ใช่ปะกูไขห้องทางนี้ไงมันก็แบบกึกก็ว่าเชี่ยทำไมมันเปิดไม่ได้วะ
เอ๊ะ
อ้าวผิดทาง โอ้ยต้องรู้ว่าเมียจบมึงอย่าไปบอกใครนะ
กูไม่ได้บอกใครหรอกแต่ว่าคนใน YouTube คือเห็นแล้ว
สวย
เอา <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะอยู่ที่ Crystal Design เหรอ
คริสตัลราชพฤกษ์
อ๋อ Crystal ราชพฤกษ์
ใช่
กว่าจะมาถึงได้โอ้
เออ มันดังไง TikTok
ใน TikTok แบบขึ้น feed แบบโคตรน่ากินอ่ะ จริง
นี่ค่ะเราก็จะไปดูกันว่ามันจะน่ากินจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่กระแส
อาจจะเป็นแค่กระแสก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมกูไม่พูดดีๆ
แล้วค่ะทุกคน
กว่าจะถึงนะคะหาร้านยากมาก
เพราะอะไร
เพราะว่าหลง
<laughs> นี่ไงขนมจีนน้ำยาปูทะเล
เรานึกว่ามันอยู่ใน Crystal Design ที่จริงไม่ใช่มันอยู่ข้างถนน
ใช่
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านแล้วค่ะ ก็ได้น้ำส้มมาก่อน อันนี้แก้วละ15 บาท
ใช่แก้วละ15 บาททุกคน อร่อยนะ
อร่อยเหมือนมันน้ำส้มแท้อยู่นะ
เพราะว่าร้านจะอยู่ทุกวันอาทิตย์ เปิด 11 โมงถึงทุ่มเปิดนานมาก เปิดนานมาก
แล้ว
คือแบบ
ราคากับปริมาณเราจะมาดูกันว่า
จะเป็นยังไง
คุ้มหรือเปล่า 25 บาท เพราะว่าถูกมาก เราสั่งไปทั้งหมด 5 จาน
5 จาน
จะมาดูว่าเราจะกินหมดหรือเปล่า
กูว่าหมด
เขาสั่งคนละ2-3 จานอะ
แล้วไง เรานี่ 5 จานไปเลย ที่นี่
ก็จะดูว่าผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักแบบเรา
ร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรสรสดีแล้วก็คนอร์ด้วย ลูกตาล100แก้ว25อะไรอ่ะ
มันมีหรือเปล่ากูเห็นแต่ลอดช่อง
เออ มันน่าจะหมดแล้วมั้ง ตักเองได้เลยในตู้ค่ะ ตู้ปลาเหรอ
กูเห็นไหม
บิงซู
เฮ้ยตู้นี้บิงซูทำเองก็25ทุกอย่าง25เลยยกเว้นน้ำ
บิงซูทำเองเราไม่ต้องทำบิงซู มีข้าวคั่วกลิ้งด้วยนะ
กูอยากกินคั่วกลิ้งแต่ว่าพอแล้ว
ขนมจีนน้ำยาปู
พอแล้วดีกว่ามึงกิน5จานให้มันหมดก่อน
เนยบี้อะไรคนออก
เอ็มแอล
ลง
ใจนรงค์มงคลกู
อุ้ยไม่มีหรอ สรุปอาหารคือมีเยอะมาก อันนี้เป็นคาโบนาร่านะคะ ทุกคนเยอะจริง แล้วก็เป็นเกี๊ยวหนึ่ง แล้วก็คาโบนาร่าสปาเกตตี้ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้มีผัดกระเฉดค่ะข้าวหอยโหระพา ทุกอย่าง 25 บาทแบบเกินเบอร์มากกูจะกินหมดเนี่ย
กินให้หมดค่ะ
กูหิวค่ะ
อ่า
กินข้าวด้วยอุ้ยร้อนอ่ะ
อันนี้จะเป็นเกี๊ยวทุกคนนี่แอนมันเป็นเกี๊ยวกุ้ง
ดูดิว่ากุ้งตัวใหญ่ปะ
อุ้ยผักชี มาลองดูกุ้งกัน ไหนกุ้งอะ แต่ก็แน่นอนมีกุ้งอะลองชิมก่อน เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้ง อร่อยนะ
มันได้กี่ตัว
1 2 3 4 5 6 6 ตัว
ไหนลองดูจี้ว่าแบบมันจะจึ้งแค่ไหน ก็เกี่ยวกุ้ง
มีสปาเกตตี้เบคอน
นี่เยอะมาก
เออจริงอันนี้ได้เยอะ
เส้นอย่างเยอะเขาสั่ง6อย่างนะ จานละ25 บาท ฉันรักเนย
มีผัดกระเฉด แต่มันจะมีความแบบมันนะ มีมันอะ
อะไรมัน
มีผัดกระเฉด
มันดิ มันผัดเนาะ
สภาพนะคะทุกคนนี่ก็คือหลังจากที่เรากินแล้วนะคะ มีความรู้สึกไงบ้างมันจะมีความแบบมันก็อร่อยนะ ก็สมราคา25ไงมันก็เอาแบบอร่อยในราคา25 บาท ถ้าใครจะมานะคะ ร้านชื่อว่า วิลล่าบาลี่เหรอบาลาลี่
กูกินแล้วไม่รู้เลยกินร้าน
วิลล่าบาลาลี่นะทุกคนใช่แหละอยู่ตรงข้ามเอสเตลล่า
เอสเตลล่าค่ะ
นี่โคมไฟเอสเตลล่าแล้วก็สามารถมาจอดตรงนี้ได้นะทุกคนเป็นที่จอดรถนะ แล้วก็ไปหย่อนให้เขาหน่อยนะ ก็10 บาทนะคะไทยมันจะมีตู้ไปรษณีย์หย่อนก็คือเข้ามาจอดรถได้นะคะอะไรนะ แต่ว่าร้านทำเร็วมากทำเร็วมากทำเร็วแบบ
แต่ว่าแนะนำให้สั่งครั้งเดียวไง
แนะนำให้ถ้ามาก็คือให้แบบสั่งครั้งเดียวไปเลย ก็จะได้ไม่ต้องรอคิวนาน เพราะว่าคนน่ะเยอะ เพราะว่าคนก็ตามมาจากรีวิวอะไรอย่างนี้ด้วย อย่างเราก็นั่นแหละก็ตามมาจากรีวิวนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครจะมานะคะ ก็มาได้นะทุกคนคุณป้าก็เรียกเสียงดังมาก แต่ก็ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเหมือนเดิม
เพราะว่ามันไกลอ่ะแล้วแบบ ครัวกับอันนั้นอ่ะมันโต๊ะมันไกลอยู่อะไรเงี้ย
แต่ว่าที่นั่งมันชิดกันอ่ะ
ที่นั่งมันชิดกันนิดนึงนะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเข้ามาได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เก่ง มันเริ่มหอย
กินข้าวด้วยน้ำตา
ไม่หรอกกินเห็นจะตายตายหรอก